1 ชีวิตคนก็เปรียบเหมือนเทียนไข สว่างไสว แล้วรอวันมอดดับ ทุกชีวิตวันหนึ่งต้องลาลับ ไม่หวนกลับ ต้องลาลับจากชีวิต
2
เหนื่อยและท้อแค่ไหนอย่าหยุดสู้ อย่านิ่งดูอยู่เฉยไม่เคลื่อนไหว ความทุกข์ที่เจอเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ยากแค่ไหนก็ผ่านไปได้ด้วยดี